อ่าสวัสดีครับพบกับรายการ VGTH Card ที วี กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กันกับช่วงอ่า ซี พี จ๋านะครับ ดังนี้วันนี้เราจะมาดูกันว่า ซี พี จ๋าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรหายไปนะครับอ่าวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นวันเข้าของชุดนี่เลย G-CP03 นะครับแวนไทยนะซึ่งผมก็ได้มาทั้งหมดสามบล็อกนะครับเราก็จะมาเปิดทั้งหมดกันนี่แหละนะฮะอ่าสำหรับที่ถ่ายวันนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับวันเข้าวันแรกของมันเนี่ยแหละนะฮะก็เพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะแล้วตอนนี้ก็ร้อนมากด้วยนะครับตอนนี้ก็ บ่ายสองนะครับร้อนเต็มที่เลยประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะฮะตามเวลาบ้านเรานั่นแหละมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากบล็อกแรก อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่านอกจากบ้านอยู่ใกล้สนามบินใกล้สถานีรถไฟแล้วก็ยังอยู่ใกล้โรงเรียนด้วยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเรียนกันอยู่เลยแต่ผม ยังปิดอยู่นะครับยังไม่ถึงเวลาเปิด นะ เปิดแกะออกมานะครับ ทิ้งไป เดี๋ยวเปิดปิดอยู่นั่นแหละ ปึ๊บ แงะก่อน อ้าวอ่ะดีนะไม่ขาด น่า เปิดเลยนะฮะ ปึ๊บ ข้างในก็จะมี promo นะครับหยิบขึ้นมาดูก่อนนะ เห็นกันไหมเอ่ย promo ของคังเงโร่นะครับ อัศวินมังกรหายนะ อิลแรมนะครับอิลแฮมอ่านั่นแหละมาดูซิได้สองใบโอเคครับ แล้วก็โยนไว้ก่อนอ่ะ ที่สนข้างในคืออันนี้นี่ แงะออกมานะฮะ น่ะสไตล์เดิมครับเคาะให้การ์ดลงข้างล่างก่อนจะได้ฉีกง่ายๆนะครับอ่าเปิดเลยดีกว่า เราจะมาดูนะครับว่า จี อาร์ จะยังอยู่กับเราหรือว่า จี อาร์ จะหายไปนะครับดูสองข้างหลังก็ได้นะฮะ ชุดนี้นะครับ จี อาร์ จะมีอยู่สองใบก็จะเป็น จี อาร์ พระเจ้าตัวนี้นะครับกับ อ่า จี อาร์ ตัว Phantom เรามาเปิดดูกันเลยนะฮะปึ๊บ ใบแรกคังเงโร่นะครับผมจะแยกเป็นระดับไว้นะครับไม่ได้แยก clan อ่าอันนี้ Shadow อ่า พี จี Link นะครับ พี จี Link เนี่ยมีคนถามนะครับก็คือแอดมินไทยนะครับจากเพจ ที เอ็น ให้ถามผมว่าออกต่อบล็อกกี่ใบเนี่ยผมคาดเดาไว้ว่าจะออกหนึ่งใบต่อหนึ่งบล็อกนะครับเรามาดูกันว่าจะออกกี่ใบ อ่ากูวินมาแล้ว นะฮะตัวตัวใช้ตัวหลักของผมนะครับในการเล่น deck เซนเซย่า อยากรู้ deck เซนเซย่าเป็นยังไงนะครับเตรียมติดตามชมในเพจนะครับเดี๋ยวมี list ลงเลยเดี๋ยวนี้แหละ ทิ้งสไตล์ ทิ้งสไตล์ลิงอ่าอะไรไม่รู้ของมูลา แล้วก็ฐานของดาร์อีเลนะครับชาลาฮอตนะฮะแต่ผมชอบชื่อชาฮาลอตมากกว่านะแต่ไม่รู้ว่าเขาแปลยังไงแต่น่าจะเป็นแปลตามหลักมั้งนะครับ แล้วก็ ฐานชาโดนะครับคาเลตซอส <coughs> ขออภัยนิดนึงนะครับ อาจจะเงียบๆนิดนึง แต่อาจจะมีเสียงดังบางช่วงนั่นแหละ ตอนเขาเฮกันนะฮะ อ่ะตัวนี้ตัวลิงก์นะครับ เป็นตัวอะไรสักอย่าง ผมก็ลืมละ แต่เอาไว้ใส่คู่กับ ลิงก์ได้เกือบทุกสายแล้วมั้ง คาเง พี จี Dark Elay นะครับ แล้วก็ อ่า ของมูลานะครับ โฮมูลาไรเดอร์โอ้โห ชื่อสุดยอดมาก อ่า นะครับ แล้วก็มีเสียงเครื่องบินตามมา นั่นแหละสไตล์ที่รีวิวผมมันอย่างนี้แหละครับ นะฮะ คือเราจะไม่มีเสียงดนตรีแบบช่อง ที เอ็น เวลาจะเปิดรีวิวนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงดัง โอ้โห เหมือนช่อง ที เอ็น ตอนไปเปิดที่อื่นนะครับ อาจจะมีบางช่วงที่ช่อง ที เอ็น เขาจะเปิดที่บ้านก็จะเงียบๆหน่อย แต่ของผมเนี่ยจะเงียบตลอดยกเว้นเสียงเครื่องบินมา นั่นแหละ อ่ะ มูลานะครับ Shadow ซับรีเวนเจอร์ด้วย พี จี Go Paladin นะครับ แล้วก็ อ่า ไรเดอร์เมื่อกี้เลย เอส พี นะครับ เป็น เอส พี เอส พี เป็น ลายแบบเก่า เออ ไม่ใช่ลายแบบเก่าสิ ลายแบบของชุดที่แล้วนะฮะ แต่ว่า สาม อาร์ เปลี่ยนลายใหม่ สาม อาร์ เป็นลายอะไรสักอย่างสวยดีนะครับ สวยดี อ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่านั่งแป๊บนึง ปึ๊บ Shadow อีกแล้วนะฮะ ตัวจั่ว แล้วก็ทิ้งสไตล์โก รับบูทไดอีเลนะครับ แล้วก็มูโรคุโมะนะครับ เป็นตัวเจียน เอส พี อ่า ถ้าให้เดาซองต่อไปมันต้องเป็น เอส พี นะฮะ เพราะว่า เอส พี ส่วนใหญ่แล้วมันจะติดกันสามซอง หรือห้าซองบางที อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ แหม่สไตล์ยังไม่ค่อยออกเลยนะ อันนี้ถ้าสไตล์ออกเนี่ย อาจจะเฮนิดนึง เพราะว่า ของดีๆมันก็เป็นสไตล์นั่นแหละนะครับ อันนี้ซับ Liberator นะฮะ ซับ น่าจะเป็นซับเพลิงสีคำด้วยปะจำไม่ได้ละ อ้าวไม่ใช่ซับ Liberator เฉยๆนะฮะ แล้วก็สักคิวัตผู้เย้ายวนอ่ะอันนี้ หลายๆคนก็น่าจะใช้ได้อยู่นะฮะของ Dark แล้วก็เป็นซับ Delete นะครับของ Link Joker แล้วก็กูวินนะแต่ไม่ใช่ เอส พี ฮะ ซองต่อมาครับ เปิดให้เห็นในนี้ดีกว่า อ่า ปึ๊บ ข้างหลังเป็น G Unit นะครับ อันนี้ K Element นะครับ เออ K Elemental นะครับ ก็ เป็นแร K ใบแรกนะครับ ทิ้งสไตล์มูลา อ่า แล้วก็ พี จี มูลานะครับ แล้วก็ สาม อาร์ อ่า โฮมูลา โฮมูระไรเดอร์ นะฮะ สามใบแล้วนะครับ เล่นมูลาได้เลยเนี่ยตอนนี้ อันนี้ อะไรไม่รู้นะครับ ของ Dark Elay แล้วก็ของคาเง่นะครับ เป็นตัวใหม่ รับบูทของโกพลาดิน แล้วก็คาเลซอสนะครับ นะซองต่อไปเรื่อยๆครับ เราจะมาเปิดกันเรื่อยๆสามบล็อกฮะ อันนี้โกพาลดิน โกพาลดินเหมือนกันนะครับ อันนี้ฐานมูลา ใช่ไหม ใช่ อ่ะ แล้วก็ <laughs> คาเลซอสสองซองติดเลยสุดยอดมาก อ่ะ เฮ้ย เรายังไม่ได้ไอ้มังกรฝุ่นเลยอ่ะ อยากได้มังกรฝุ่นน่ะ ของลิงโจ๊กเกอร์อ่ะ อันนี้โกพาลดินนะครับ เกียรติสีตัวใหม่ อ่า มาแล้วของลิงนะฮะ ผมเล่นลิงดังนั้นผมต้องดีใจ ถ้าออกบล็อกบล็อกต่อใบนี้ก็น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ อ่า เลดี้เตะไฟนะฮะ ผมผมเรียกแบบนี้ อ่า มาดูอันนี้ อันนี้ พี จี Dark Elay แล้วก็ อือหือ สเปียร์คอร์สนะครับ แต่ว่ามันออก น่าจะเป็น error นะครับ มันจะ ถ้าให้เทียบกับใบอื่นเนี่ย ตัวหนังสือสีมันจะจางกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้สีจะจางเห็นได้ชัดเลยนี่นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะได้เยอะอยู่ละสิบสองผ่านไปนะครับ เหลืออีกสิบสองนะ แต่มารีบเร่งกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เห็น G Unit ข้างหลังละ อันนี้ Dark Elay อ่า Lady เตะไฟออกสองตัวโอเคเราบล็อกดีมาก รับบูทโก อ่า error อีกแล้วหรือเปล่านะฮะ ของ Dark Elay นะครับ แต่ว่าจากที่ผมดูด้วยสายตาเนี่ย คือสีมันอ่อนนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันอันนี้ แต่อันนี้จะอ่อนกว่า สเปียร์คอร์สอ่อนกว่า หรือมันเป็นทุกใบไม่รู้นะ ดูไปเรื่อยๆก่อน อ่า คิ คิแลเดียวของ Liberator นะครับ แล้วก็ Shadow อ่า ฐาน โอ้ อันนี้ก็เหมือนกันแฮะ มุตาฟา นะครับ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่ามัน มันก็ไม่ใช่ว่าอ่านไม่ออกนะครับ มันก็อ่านออกแต่เหมือนกับว่าเป็นแค่ error เฉยๆนะครับ เดี๋ยวพอตอน บี ที ออกมาก็ใช้ของ บี ที อยู่แล้วนะฮะ เหมือนเมื่อกี้จะเห็นว่าเป็น เอส พี อ่า มูลา นะครับ ตัวรับบูท เหมือนเพิ่งเห็นใบแรกด้วย ตัวนี้ตัวเจี้ยนนะครับ ของไดอีเลนะครับ แล้วก็ฐาน อ่า อันนี้ก็ยังจางอยู่ดีนะครับ ออร่าเกเซอร์ นะฮะ อืม ดูด้วยสายตาก็รู้เลยว่าจาง ไม่รู้มันเป็นอะไร หรือว่าจะเป็น error ก็น่าจะเป็น error นั่นแหละ อ่ะ มังกรขาไอ้ทุย มังกรทองคำ ไม่ใช่มังกรขาว คิโก นะครับ พี จี มูลา แล้วก็ อืม จิวเดเล นะครับ ก็เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้ก็คือจางๆเหมือนกันนะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นที่ล็อตการผลิตละมั้งนะครับ อ้าว เปิด เงบ เมื่อกี้เห็นแล้วว่าอะไร อันนี้ทิ้งสไตล์ชาโดนะฮะ เพิ่งออกใบแรกด้วย อันนี้ พี จี เอ้ยไม่ใช่ พี จี G Unit นะครับ ของ Dark Elay อีกใบหนึ่ง แล้วก็ตัวซับของ Delete อ่ะ มาละมังกรฝุ่น มังกรหมอกดาราบิ๊กคัตดากอนนะครับ ผมเรียกมังกรฝุ่น นั่นแหละ ไง จางเหมือนกัน แสดงว่าเป็นเกือบยกบล็อกนะครับสำหรับล็อตที่สองตัวนี้ มาดูอันต่อไป ทิ้งสไตล์มูลา เอาไม่โฟกัสอีก มูลานะครับ อ่า ตัวรถไฟ คิคาเง เอ คิเบตมาสเตอร์นั่นแหละนะครับ แล้วก็สเปียร์คอร์สนะครับ สำหรับล็อตจางเหมือนเดิมนะ โอ้ สีจางเสียใจอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมลองไปถามดูนะครับ ว่าสีมันจางเนี่ยเป็นทั้งหมดหรือเปล่า อันนี้สกิลบัส คังเงโร่นะครับ แล้วก็ ฐานมูลา อืมอืมอ๋อ อันนี้มันจางนิดเดียวแฮะ จางนิดเดียวกว่าอันนี้ อันนี้จะดูจางเยอะกว่านะ เท่าที่ผมดูด้วยสายตาเนี่ย อันนี้จางเยอะกว่า แต่อันนี้เป็น เอส พี นะฮะ อ่ะ มาเปิดต่อ ปึ๊บ อ่ะ เจียนดาร์ก อันนี้ตัว นั่นแหละของลิงก์นะครับ พี จี Shadow เหมือนจะเห็นเป็นใบแรกด้วย พี จี มูลา เอส พี นะฮะ โอ้โห เอส พี พี จี อ่ะ เปิดต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้รับบูทมูลา สไตล์ดาร์กนะครับ แล้วก็เจียนมูลา โอ้ อ่า นั่นแหละครับ มันก็จะร้องแบบนี้ แล้วก็กูวิน เอส พี แง่ ซองสุดท้ายนะครับ เปิดปึ๊บ อ่า ดาร์กครับ มูลา พี่ อ่า ไม่ใช่ พี จี คิ นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นออร่าเกเซอร์นะครับ แบบจาง นะ เหมือนจะเป็น เอส พี บล็อกแรกนะครับ เท่านี้แหละ อ่า เดี๋ยวเราจะเลื่อนมาก่อนเพื่อที่จะเปิดบล็อกสองนะครับ เราจะเปิดต่อกันไปเลย แต่บล็อกหน้าเนี่ยจะเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อที่ให้ไม่เสียเวลา มา เดี๋ยวแกะก่อน ปึ๊บ มาเปิดเลยครับ เหมือนเดิม วางไว้ เราจะมาสนของข้างในกันมากกว่านะฮะ ปึ๊บ อันนี้วางไว้นี่ก่อน มาแกะ ปึ๊บ อ่ะ ไม่บอกใครแล้วนะ วางเลย อ่ะ ดาร์กอีเล อันสุดท้าย บอกแค่อันสุดท้ายเท่านั้นว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ นี่ เคอีกแล้ว อ่า มุตฟา แงะ อืม อืม ฐาน แล้วก็กูวิน แงะ ปึ๊บ มา มา อ่า สเปียร์คอร์ส น่าจะเป็นที่ฐานการผลิตมากกว่านะที่สีมันจางๆผมเห็นสีมันจางๆเกือบทุกใบเลยที่เป็น สาม อาร์ นะ อันนี้เจียนมุลา เปิดต่อปึ๊บ ปึ๊บ คีแล้วก็มังกรฝุ่น อ่า นะ ปึ๊บ ปึ๊บ พี จี Link น่าจะออกบล็อกละใบแล้วก็มุตฟาอีกแล้วนะฮะ เก่งมาก Lady อ่าฮะ เอส พี สเปียร์คอร์ส ปึ๊บ อ่า น่ะ มังกรฝุ่นนะฮะ อืม อือฮึ ออร่าเกเซอร์นะครับอ่าหมดไปแล้วสิบซองสิบซองต่อมา ปึ๊บอืมเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรสักอย่างนะครับ เอส พี นะมุตฟา จึ๊บ อ่าดูข้างหลังลุ้นบ้างดีกว่า นะครับ อ่าไม่ใช่แฮะ พี จี สเปียร์คอร์สออกแบบขยะมากตอนนี้ อืม ไม่รู้จะขยะไปไหนนะครับปึ๊บ อ่า ทิ้งสไตล์สองใบรวด พี จี อ่า นั่นแหละ ต่อครับ ต่อเรื่อยๆปึ๊บ น่า โอเคฐาน เมื่อกี้เหมือนจะเห็นว่าเป็น เอส พี นะ อ่าใช่ไหมไม่ใช่แฮะ เหมือนเหมือนผมจะเห็นแววของขยะแล้วนะฮะ อ่า แงะ น่า ต่อ ปึ๊บ เปิด มุตฟา แงะ ถอยไปหน่อย อืมนั่นไงขยะจริงๆแล้วนะฮะเหลืออีกสองซองนะครับเราจะมาดูว่า สำหรับสองบล็อกเนี่ยยังจะหายอีกไหมนะครับน่าจะหายแหละ เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอีกแล้วเหมือนเมื่อกี้จะเห็นขยะอีกแล้ว <laughs> นี่ โอ้ เอส พี ด้วย สุดยอดซองนี้หนักๆนะ ปึ๊บ เปิดเลย น่า กูวินนะครับน่าหมดไปอีกหนึ่งบล็อก วางไว้ เดี๋ยวเปิดบล็อกต่อมานะครับ อ่ามาเปิดต่อครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้วางไว้ เอาอันนี้ออกมาอ่า ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าใครเป็นขยะดังนั้นเราจะไม่พูดถึงชื่อมันนะครับ เพื่อที่ให้มันออกน้อยๆนะฮะน่าเปิด ดาร์กอืม เอส พี ใช่ไหม ถึงว่าทำไมสีไม่จาง นะ เปิดเปิด เปิด นี่ไง <laughs> อันนี้สีจะจางกว่า ถ้าเป็น เอส พี สีจะเข้มนะครับ อ้าว ขาด ปึ๊บ อ่า ทิ้ง อืม เหมือน เหมือนเคยเห็นซองนี้จากที่ไหนมาก่อนนะ เหมือนจะเห็นซองแบบนี้จากที่ไหนมาก่อนสักทีถึงหน้า เมื่อกี้เนี่ย นะฮะ แงะ เปิด พี จี อ่า คาเลตซอส อึบ มันจะมี เอส พี Pack แบบตอนนั้นไหม ที่ว่าซองเดียวแบบแคนแพ็คนี่ไม่ เอส พี Pack นะ เหมือนจะเห็นแววขยะไปที่สามด้วยนะ เปิด อึบ อ่า นี่ ไม่พูดถึงชื่อมันดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวมันจะมาอีก เรื่อยๆแหละ ผมรู้อยู่ นะฮะ มังกรฝุ่น เอส พี นั่น กะแล้ว ถึงว่าสีมันไม่จาง อ่ะ ทีนี้เรามาลุ้นจากข้างหลังมั่ง นะฮะ ปึ๊บ เปิด คาเลตซอส อ่ะ แล้วก็ดูข้างหน้าเลย ทิ้งสไตล์ โอเค เห็นกูวินแวบๆนะฮะ พีจี แล้วก็กูวิน เงียบ อ่า โอ้ มังกรฝุ่นนะครับ เห็นแวว เห็นแววขยะมาเยอะแยะนะฮะ ตอนนี้ มาสิบสองสุดท้ายครับ เห็น เห็นมันอีกแล้วอ่ะ เห็นมันอีกแล้วนะฮะ นะ เฮ้ย ทำไมซองนี้มันไม่ลง อุ้ย โดนกล้องด้วยเมื่อกี้ อึ๊บ อึ๊บ น่า นั่นไง อีกแล้ว รกมากเลยตอนนี้ จึ๊บ จึ๊บ นี่ มีแววขยะเยอะแยะนะฮะตอนนี้ อืม โอเคครับ ก็น่าจะได้ครบสี่กันหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ ยกเว้นไอ้พวก สอง อาร์ นะครับ สอง อาร์ กับพวก ทิ้งสไตล์อะไรพวกนี้ที่มันอาจจะออกบล็อกระบายประมาณนั้นนะครับ มา ลุ้นกันเตอะ นี่ไงอีกแล้ว ออกเยอะแยะเลยนะฮะ อืม ออร่าเกเซอร์นะครับ มาสามซองสุดท้าย นะครับ เห็น เอส พี น่ามุตฟา เอส พี นะครับ นะซองนี้เป็นอะไร แข็งๆนะฮะดูข้างหลัง ธรรมดานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ กูวิน นะซองสุดท้ายครับเรามาลุ้นแบบบล็อกแรกกันดีกว่าเผื่อมันจะได้นะฮะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ช่างมันอืมไม่ได้จริงๆด้วยนะครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอส พี ออร่าเกเซอร์นะครับอ่าสำหรับ บล็อกเปิดศูนย์สามอันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับไม่ได้ จี อาร์ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเอา จี อาร์ อันเนี้ยผมไปรอจากบล็อก บี ที ดีกว่านะครับเพราะว่ามันต้องใช้เยอะแน่นอนนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่า อะไรออกยังไงบ้างนะครับสำหรับ สาม อาร์ นะครับมีออร่ามีนี่ มันจะมีทั้งหมดแปดแบบนะฮะ สาม อาร์ เดี๋ยวเรียงก่อน นี่นี่นี่ นี่อันนี้ไม่เกี่ยว เราจะเอาแค่ สาม อาร์ นะครับ ที่มันเป็นระดับ สาม อาร์ เท่านั้น อยู่ไหนวะ นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ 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 อ่ะอันนี้แยกไว้ก่อนไม่เกี่ยวกันนะครับ อืมไม่สิเอามารวมไว้ก็ได้ไปถือว่าเป็น เอส พี นะครับ ก็ ออกจะประมาณนี้นะครับอันนี้ออกประมาณสอง นี่ออกสองถึงสามนะครับ อันนี้ออกสาม อันนี้ก็สองถึงสาม แล้วก็อันนี้ประมาณ สองถึงสามเหมือนกันนะครับอันนี้ก็สองถึงสามก็ สาม อาร์ จะออกประมาณสองถึงสามใบต่อบล็อกนะครับต่อแบบด้วยนะฮะก็เป็นประมาณนี้อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับมันมีคลิปหน้ามาตลอดนะฮะก็อาจจะมีการเปิดboxเสริมแบบแซมๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะถ้ามีตังก็จะทำต่อนะครับถ้าไม่มีตังก็หยุดอยู่แค่นี้นั่นแหละเพราะว่าของส่วนใหญ่ที่ต้องการก็ได้หมดแล้วส่วนไอ้พวก จี อาร์ อะไรผมไม่ได้หวังอยู่แล้วนะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับแค่ลุ้นเฉยๆว่าถ้ามันออกมาก็เล่นนะครับถ้ามันยังไม่ออกมาผมก็มีมังกรฝุ่นช่วยอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ซีเรียสครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ